เอาละค่ะก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้เราก็มาพบกันในช่อง F Channel ค่ะ คลิปนี้นะคะเราก็อยู่กับเรื่อง Strongest Caveman นะคะ หรือมนุษย์ถ้ำที่แข็งแกร่งที่สุด EP ที่ 3 อย่าลืมช่วยกันกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ หรืออยากอ่านมังงะก่อนใครก็ไปอ่านในที่เพจผู้แปลเพจบุรุษมินได้ค่ะ ตามลิงก์ข้างล่างเลย เอาล่ะ อยากดูกันแล้วใช่ไหมล่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปรับชมรับฟัง EP ที่ 3 กันค่ะ ทุย ว้าวแรดยักษ์ มันมาจากไหนล่ะเนี่ย เจน กลับมาช้าจังที่หมู่บ้านมีข่าวดีด้วยแหละ ข่าวดีงั้นเหรอ วันนี้หัวหน้าหมู่บ้านฮูฮุกะกับเอนชิมาประชุมเรื่องการปลุกพลัง แต่จะไปบอกเขาทำไมเขาเพิ่งอายุ 12 ปี เขาไม่มีคุณสมบัติพอที่จะเข้าร่วมพิธีปลุกพลัง เอานะอย่างน้อยก็เป็นคนของตระกูล เขาก็ควรรู้เรื่องนี้ไว้บ้าง ปึ๊ก พระเจ้า นั่นกวางเขายันนี่นา กวางเขายันจริงๆด้วย อย่างที่คิดไว้ หลานชายของท่านอาวุโส เจ้าหุยนี่แหละ ดูเหมือนจะเหมาะสมกับการปลุกพลัง หยานหุย แข็งแกร่งมาก สุดยอด หุยถูกฝึกมากับท่านอาวุโสตั้งแต่ยังเด็ก หวังว่าในอนาคตเขาจะมาเข้าร่วมกับหมู่บ้านเรานะ ฉันแหละอิจฉาจริง ชิ กวางนั่นจะมีค่าขนาดไหนกันเชียว เจ้าอ้วนนั่นกินอะไรเข้าไป ถึงได้มีพลังเยอะขนาดนี้ เฮ้ย เหลือเชื่อ ถึงมีกัน 2-3 คนก็ยังจับเจ้านี่ยังไม่ได้เลย มันคือแพะเขายักษ์ แน่นอน เขาเป็นหลานอีกคนของท่านอาวุโสอีกคนนึงเลยนะ ฝีมือก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าเจ้าหุยเลย เหมือนเขาจะแข็งแกร่งกว่าเจ้าหุย ข้าละถูกใจเจ้าเด็กนี่จริงๆ ถูกต้องดูเหมือนหมู่บ้านของเราต้องพึ่งพิงเขาในอนาคตแล้วล่ะ มาหาข้าเด็กๆ หยานหยิน หยานหลง พิธีปลุกพลังในวันนี้ พวกเจ้าต้องแสดงพลังให้เต็มที่ เพราะท่านฮากูรูจะส่งฮูฮูกะมาดูพวกเจ้า ฮูฮูกะ ฮูฮูกะกำลังจะมา เตรียมพร้อมสำหรับการปลุกพลังด้วยล่ะ ครับ ครับ จิน ครับท่านลุง เจ้าแข็งแกร่งเหมือนพ่อเจ้าไม่มีผิด เขาไม่เคยบาดเจ็บเลย แถมเครื่องมือหินเขายังเจ๋งสุดๆ เจ้าต้องดูพิธีปลุกพลังนี้ด้วย เพราะเจ้าต้องรับสืบทอดต่อจากพ่อเจ้า เข้าใจไหม ครับท่านลุง เกิดอะไรขึ้น ไอเสานั่นหนักเท่าไหร่กันเนี่ย ฮอดอมู ยาก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ฮูดอกอ ฮูดอกะฮูดอกะ เขายังเป็นคนอยู่ใช่ไหม เทพเจ้าแห่งโทเทม ผู้อยู่เหนือความตาย ขอให้ท่านรุ่งโรจน์ตลอดไป ฮัตซอฮัตซอ หมู่บ้านหยางส่งเด็กที่มีอายุ 15 ปี หรือมากกว่าออกมา ข้าจะช่วยเหลือในการปลุกพลัง เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้นักรบแห่งโทเทม ช่วยเหลือในการปลุกพลัง นักรบแห่งโทเทม ในร่างนี้เราเพิ่งจะอายุ 15 ปีเอง เฮ้ย ดูเหมือนต้องรออีก 3 ปีถึงจะได้ปลุกพลัง เอาละเด็กๆ อย่างที่พวกเจ้ารู้ หลังจากกลายเป็นนักรบโทเทมผู้ทรงเกียรติ หน้าที่ของพวกเจ้าคือการปกป้องหมู่บ้าน หมู่บ้านของพวกเจ้าจะรุ่งเรืองและมีอำนาจ ถ้าหากมีนักรบแห่งโทเทม จะมีเพียงนักรบแห่งโทเทมเท่านั้นที่จะใช้พลังโทเทมเพื่อต่อสู้กับความมืดมิดได้ พระเจ้าโปรดทำให้พวกเขาได้เป็นนักรบแห่งโทเทมผู้ทรงเกียรติฮัตซอ